ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันอาทิตย์ วันที่ 16 เดือนที่ 4 ในหัวข้อเรื่อง จงรักษาหัวใจด้วยพระคำ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม 2 เปโตรบทที่ 3 ข้อที่ 17 เพราะฉะนั้นท่านที่รักทั้งหลาย เมื่อพวกท่านรู้เรื่องนี้ก่อนแล้ว พวกท่านก็จงระวังให้ดี เพื่อไม่ให้หลงไปตามการผิดของคนชั่ว และสูญเสียความมั่นคงของพวกท่าน 2 เปโตรบทที่ 3 ข้อที่ 17 พี่น้องคะ สังเกตคำเตือนและคำแนะนำบางอย่างต่อธรรมิกชน ซึ่งถูกประทานให้โดยพระวิญญาณผ่านทางอัครทูตเปโตร ในข้อที่เราเพิ่งอ่าน เมื่อคุณศึกษาข้อเดียวกันนี้ จากฉบับ New International Version ฉบับ NIV ซึ่งกล่าวว่า เหตุฉะนั้นเพื่อนที่รัก เมื่อท่านได้รับคำเตือนล่วงหน้าแล้ว จงระวังให้ดี เพื่อท่านจะได้ไม่หลงไปกับความผิดพลาดของพวกนอกกฎหมาย และตกจากตำแหน่งที่ปลอดภัยของคุณ โดยพระวิญญาณ เปโตรเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นความผิดพลาดของพวกนอกกฎหมาย The Living Bible แปลต่างออกไปเล็กน้อยว่า พี่น้องที่รัก ข้าพเจ้ากำลังเตือนท่านล่วงหน้า เพื่อท่านจะระวังตัวและไม่ถูกชักจูงไป ด้วยความผิดพลาดของคนอธรรมเหล่านี้ เกรงว่าพวกเจ้าเองจะวุ่นวายไปด้วย ในที่นี้ถูกเรียกว่าความผิดพลาดของคนอธรรม นั่นคือการคาดคะเนผิดพลาดเนื่องจากความไม่รู้ จากนั้นยังพูดถึงหัวใจที่ชั่วร้ายของความไม่เชื่อ ซึ่งมาจากการไม่เชื่อฟัง ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 3 ข้อที่ 12 เปิดเผยว่า นี่แน่ พี่น้องทั้งหลายจงระวังให้ดี เพื่อจะไม่มีคนหนึ่งคนใดในพวกท่านมีใจชั่วและไม่เชื่อ คือใจที่พาท่านหลงไปจากพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ คำภาษากรีกสำหรับความไม่เชื่อ คือ อภิธิอา ซึ่งแปลว่าไม่เชื่อ หรือเกิดจากการไม่เชื่อฟัง แล้วข้อที่ 13 กล่าวไว้ว่า จงหนุนใจกันและกันทุกวัน ตลอดเวลาที่เรียกกันว่าวันนี้ เพื่อจะไม่มีใครในพวกท่านมีใจดื้อรั้นไป เพราะการล่อลวงของบาป เราจะหนุนใจกันทุกวันได้อย่างไร ด้วยพระคำ พระคำเป็นเนื้อหาเดียวที่จะช่วยให้เราเติบโต และได้รับการปกป้องจากความผิดพลาดของคนนอกกฎหมาย และการคำนวณผิดพลาดของคนอธรรม พี่น้องคะ ด้วยพระคำ คุณสามารถปกป้องหัวใจของคุณอย่างขยันขันแข็ง จากความไม่เชื่อฟัง และสิ่งใดก็ตามที่พยายามเปลี่ยนแปลง หรือทำลายความเป็นเลิศที่พระเจ้าได้ตั้งโปรแกรมไว้ในตัวคุณแล้ว จงศึกษาและใคร่ครวญพระคัมภีร์ จนกว่าวิญญาณ จิตใจ และร่างกายทั้งหมดของคุณจะถูกตั้งโปรแกรมให้คิดถึงแต่ความคิดของพระเจ้า และได้รับอิทธิพลจากความคิดและความคิดเห็นของพระองค์เท่านั้น ฮาเลลูยา ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ องค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก ข้าพระองค์ปิติยินดีในพระคำของพระองค์ และยอมจำนนต่อคำตักเตือน ยอมจำนนต่อหลักคำสอนและคำแนะนำ ในพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์พบชีวิตสันติสุข พบความชอบธรรมและความชื่นชมยินดีชั่วนิรันดร์ ขณะที่ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในพระคำของพระองค์ พระสิริของพระองค์ก็ถูกเปิดเผยในชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง จากพระสิริสู่พระสิริ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์